นิยายเสียงเรื่อง หนี้หัวใจ บทที่10ปาลิดาออกจากบ้านเกือบบ่ายโมงเธออยู่กินข้าวกลางวันกับแม่ ส่วนพ่อไม่ต้องพูดถึงเก็บตัวเงียบ บ่าย 3 โมงออกเดินทางกลับ บ้านหลังล่าสุด ที่สิงหาพาเธอไปพักอยู่ชานเมือง ไม่ชนบทหรอกยังพอเรียกแท็กซี่ให้เข้าไปส่งได้ แต่อาจจะถึงช้าหน่อย เพราะเธอใช้บริการรถเมล์ ประหยัดอะไรได้ก็ต้องประหยัด เธอให้เงินแม่ไว้ใช้จำนวนหนึ่งเผื่อฉุกเฉิน ติดตรงที่ต้องใช้ชีวิตร่วมกับเขานี่แหละ ความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะ แปลกใจนิดหน่อย แทนที่จะเป็นแม่บ้านมาเปิดประตูให้ กลายเป็นเจ้าของบ้านซะงั้น สวัสดีค่ะ ไหนบอกว่าจะมาเมื่อวานและทำไมโผล่หัวมาซะเย็นเลย พอดีเมื่อวานพ่อรอพบหมอนานไปหน่อยค่ะทุกอย่างเลยช้าไปหมด แล้วทำไมไม่โทรมาบอก อะไรของเขาก็เธอบอกแล้วว่าถ้าเสร็จแล้วจะรีบกลับแต่ถ้าเสร็จช้าก็จะกลับอีกวันหรือเขาลืม ว่าไงทำไมไม่โทรมาบอก ขอโทษค่ะฉันไม่มีเบอร์คุณแต่จำได้ว่าบอกคุณแล้ว ว่าถ้าช้าอาจจะได้กลับวันนี้ เอาโทรศัพท์มานี่ ค่ะ เอาโทรศัพท์เธอมานี่ปลดล็อกให้ด้วยที่หลังไม่ต้องใส่รหัสนะ ฉันในฐานะเจ้าหนี้สามารถดูโทรศัพท์ของเธอได้ ปาลิดา จำต้องยื่นโทรศัพท์ให้เขาอย่างงงๆได้โทรศัพท์แล้วก็เดินนำหน้าเธอเข้าบ้านขึ้นไปชั้นบนตรงไปที่ห้องนอน เหมือนโดนมนต์สะกด เธอไม่เคยปล่อยให้โทรศัพท์ของตัวเองกับใคร แล้วทำไมถึงยื่นให้เขาง่ายดายจังเลย คุณจะทำอะไรเหรอคะ ฉันจะดูว่าเธอคุยกับใครบ้างพาพ่อไปหาหมอจริงไหมหรือว่านัดผู้ชายไว้ ปาลิดาถอนหายใจจะทำอะไรก็ทำไปเถอะเธอเหนื่อย ปล่อยเขา เลี่ยงเอาของใช้ส่วนตัวไปเก็บ อยากอาบน้ำเหนื่อยมาจากบ้านเหนื่อยจากการเดินทาง ยังมาเจอเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าหนี้เรื่องเยอะอีก เหนื่อยหนักกว่าเดิม ฉันไม่กินข้าวเย็นนะคะไม่หิวเลย ไม่หิวก็ต้องกินจะกินข้างบนหรือจะลงไปกินข้างล่าง เอาที่คุณสะดวกเลยค่ะ นี่อย่ามายอกย้อนฉันนะ อะไรของเขาอีกเริ่มปวดหัว ก็อารมณ์เสียเรื่องอะไรกันเนี่ย ไม่ได้ยอกย้อนนะคะ ฉันยังไงก็ได้ถ้าคุณสะดวกกินข้างบนก็ได้ หรือจะกินข้างล่างก็ได้ค่ะฉันตามใจคุณ แน่นะ พูดและห้ามคืนคำ ค่ะ สงสัยว่าแค่กินข้าวทำไมจะต้องย้ำว่าห้ามคืนคำ ตกลงเขาเป็นไบโพล่าหรือเปล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แอบถอนหายใจอีกครั้ง และตั้งแต่ลงไปกินข้าวเย็น กลับขึ้นมาบนห้องเขาก็ยังไม่คืนโทรศัพท์เธอ ดีที่ไลน์บอกแม่ตั้งแต่แท็กซี่จอดหน้าบ้าน ว่าถึงที่ทำงานแล้ว ช่างเถอะ จะดูอะไรก็ดูไป ปกติเธอไม่ติดโซเชียล โทรศัพท์ใช้แค่โทรออกรับสายแค่นั้น เธอไม่ค่อยมีเพื่อน ยิ่งบ้านล้มละลาย เพื่อนหายไปทีละคนสองคน จะเหลือแค่คนเดียว ตอนนี้ไม่สนอะไรแล้ว ขอให้แค่หมดปีนี้ จะได้เป็นอิสระสักที คุณปวดบ่าเหรอคะ ให้ฉันนวดให้ไหม เธอเห็นเขาก้มหน้าก้มตาดูโทรศัพท์ และใช้มือคลำบ่าไหล่ คิดเอาเองว่าเขาปวด แค่อยากจะนวดให้เขาจะได้ไม่หงุดหงิด ก็ดี สิงหานั่งเอนหลังไปกับโซฟาตัวใหญ่กลางห้อง ตาก็สำรวจโทรศัพท์ของปริดาอย่างสนใจ นี่คุยอะไรกับแม่นักหนา พิมพ์ยาวเชียว ไม่เมื่อยมือเหรอ เป็นห่วงพ่อกับแม่ค่ะ เลยต้องถามบ่อยๆว่าท่านเป็นยังไงบ้าง แล้ววันนี้หมอว่าไงมั่ง เสียงเขาอ่อนลง ละสายตาจากจอ วางมันไว้ใกล้มือไม่ยอมคืน หมอให้ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ พ่อเป็นซึมเศร้าชนิดรุนแรง ปาริดาเสียงเครือ แล้วแม่เธอล่ะ เป็นยังไงบ้าง แม่ยังแข็งแรงค่ะ เข้มแข็งด้วย แต่ก็มีท้อบ้าง บางเวลาที่พ่อไม่ยอมกินข้าวกินยา เธอห่วงพ่อกับแม่มากไหม มากค่ะ มากที่สุด ฉันไม่รู้ว่าพ่อกับแม่จะอยู่ด้วยอีกนานขนาดไหน เวลาที่เหลือ อยากดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ฉันมีเรื่องอยากขออนุญาตคุณ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เรื่องอะไร สิงหารู้สึกผ่อนคลาย ปาลิดานวดได้ดี บอกว่านวดแค่บ่าไหล่ แต่ตอนนี้ลามมาที่ขมับท้ายทอย รู้สึกผ่อนคลายมาก ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงหงุดหงิดไม่หายสักที หมอนัดบ่อยขึ้นค่ะ เป็นเดือนละ2 ครั้ง ถ้าคุณอนุญาตฉันต้องไปอยู่ที่บ้าน2 คืน 3 วัน เหมือนครั้งนี้ แล้วถ้าฉันไม่อนุญาตล่ะ เธอจะทำยังไง แม่กับพ่อคงไปกัน2 คน ซึ่งก็ลำบาก เพราะคนสูงอายุทำอะไรก็ช้า หูก็ไม่ค่อยดี เพราะแบบนี้ใช่ไหม เธอถึงไม่ขัดใจฉันเลย หวังว่าฉันจะยอมให้กลับบ้าน ไม่หรอกค่ะ ฉันทำใจแล้ว คุณไม่อนุญาตก็ไม่มีผลอะไร เรื่องโทรศัพท์ฉันไม่มีความลับอยู่แล้ว ฉันรู้ว่าคุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวฉัน แต่เรื่องที่ฉันนวดให้คุณก็เพราะเห็นว่าคุณเครียด และคลำที่บ่าไหล่บ่อย ฉันนวดให้แม่ประจำค่ะ ท่านมีอาการเหมือนคุณ ขอบใจนะ เธออย่าเบื่อฉันละกัน ว่าแต่ว่าเธอไม่ได้นัดใครแน่นะ บางทีเธออาจนัดเจอกันก่อนหน้าใครจะไปรู้ หน้าอย่างฉันเป็นคนโกหกเหรอคะ ถ้าคุณคิดแบบนั้นฉันก็ห้ามไม่ได้หรอกค่ะ แล้วแต่คุณจะคิดเลย คุณว่ายังไงฉันก็ว่าอย่างนั้น ทำไมเธอยอมฉัน จะได้ไม่มีปัญหาไงคะ เวลาเถียงหรือทะเลาะกันมันปวดหัว ไม่มีความสุขหรอกค่ะ และฉันก็ไม่ชอบเถียงกับใครด้วย เพราะฉันเถียงไม่เคยทันคนสักที สิงหาไม่พูดอะไรต่อเขาปล่อยให้ปาลิดานวดให้จนเผลอหลับไป นานเท่าไหร่ไม่รู้ รู้แต่ว่าตื่นมาเกือบ2 ทุ่ม ปาลิดายังนวดให้เขาอยู่เลย นี่ยังนวดอยู่เหรอ ไปอาบน้ำนอนได้แล้วขอบใจนะ ส่วนเรื่องพาพ่อไปหาหมอฉันอนุญาต แต่ครั้งหน้าเดี๋ยวฉันจัดการให้เธอจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก ตกลงตามนี้ พรุ่งนี้เอารายละเอียดของพ่อเธอมาให้ฉันดูหน่อยแล้วกัน ขอบคุณมากนะคะ หญิงสาวยกมือไหว้เขาก่อนที่จะขอตัวไปอาบน้ำ ปล่อยให้เขานั่งเขี่ยโทรศัพท์ของเธอเล่นต่อไป อยากดูก็ดูไปเถอะ ขอแค่อย่าให้เขาโกรธและโมโหแล้วกันเธอกลัว ปาริดาทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วสิงหายังไม่ลุกจากที่เดิม เธอเหนื่อยเลี่ยงขึ้นเตียง นอนที่นอนของตัวเองและหลับไปในที่สุด เหมือนว่าเพิ่งหลับ ต้องสะดุ้งเพราะตกใจเสียงของสิงหา เขาเป็นบ้าอะไรอีกนาฬิกาบอกเวลาเกือบ5 ทุ่ม สิงหาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเขานั่งอยู่ข้างเธอ นี่เขายังไม่นอนมีเรื่องอะไรอีก ลุกมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้ มีอะไรตอบมา นี่อะไร โอ้ย เบาค่ะฉันเจ็บเกิดอะไรขึ้นคะ นี่อะไร ดูให้เต็มตาแล้วตอบฉันมาหมายความว่ายังไง ทำไมทำอะไรไม่ปรึกษา ไหนเธอบอกไม่อยากให้ฉันโมโหไง ไม่อยากมีเรื่องแล้วนี่อะไรของเธอ ปาลิดามองที่มือของเขา ยาคุมเต็มกำมือ ก็ไม่แปลกนี่ กินยาคุมก็ถูกแล้วเขาจะโมโหอะไร ยาคุมไงคะ ฉันถามว่าทำไมไม่ปรึกษาเธอคิดอะไรอยู่กันแน่ปาลิดา อะไรของเขาอีกล่ะ หญิงสาวนึกในใจ เธอตามความคิดเขาไม่ค่อยจะทันแล้วเธอผิดตรงไหน กินยาคุมก็เพื่อป้องกันไม่ให้ท้องไง คือฉันคิดว่าฉันต้องกินยาคุมค่ะเพราะถ้าไม่ป้องกันฉันก็จะท้อง และถ้าหากฉันพลาดท้อง ปัญหาก็จะตามมาเพราะสัญญาของฉันกับคุณแค่ปีเดียว นี่เธอไม่ได้อ่านให้ละเอียดใช่ไหมปาลิดา คิดเหรอว่าฉันจะทำอะไรช่วยง่าย คิดเหรอว่าฉันไม่รับคอบ ฉันอ่านหมดแล้วค่ะอ่านละเอียดอ่านหลายครั้งมาก ไม่มีในสัญญาว่าฉันจะต้องตั้งท้องนี่ค่ะ นิสัยมักง่ายแบบนี้ไง ครอบครัวเธอถึงได้ทำธุรกิจล้มละลาย DNA ของเธอก็มาจากพ่อเธอไงถึงได้ล้มเหลวทุกอย่าง ปาลิดายิ่งงงหนักเข้าไปอีกเขาลามปามไปถึงพ่อกับแม่เธอทำไม เธออ่านทุกบรรทัดแทบจะจำได้ ไม่มีหัวข้อที่ว่าเธอต้องตั้งท้องนี่ เธอยังถ่ายเอกสารไว้เลย สิงหาเดินกลับไปที่ห้องทำงานของเขาถือซองสีน้ำตาลโยนใส่หน้าเธอ ดีที่หลบทัน ไม่งั้น เข้าตาแน่ อ่านซะ อ่านให้ใจของเธอได้ยินด้วยนะ ว่าสัญญาเขียนยังไงบ้าง ฉันขอโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ ฉันถ่ายรูปสัญญาไว้ ฉันมีหลักฐาน บอกให้อ่านใหม่ไง เขาตะโกนเสียงดัง ปาริดาก้มหน้าอ่านสัญญา ตกใจ ทำไมสัญญาไม่เหมือนกับที่เธอเซ็น แทบไม่เหมือนกันเลยสักอย่าง สัญญานี้เธอต้องมีลูกให้เขา และต้องจดทะเบียนสมรส เธอจะเป็นอิสระก็ต่อเมื่อ เธอมีเงินทั้งหมดมาคืนเขาภายในระยะเวลา6 เดือน ถ้าหลังจากนั้นก็ถือว่าทำตามสัญญา ปาริดาตกใจ ด้านล่างสุดมีลายเซ็นเธอ เป็นไปไม่ได้ เธอไม่ได้เซ็นสัญญาฉบับนี้ คุณสิงหา ขอโทรศัพท์ฉันคืนค่ะ เขาโยนโทรศัพท์คืนให้ ปาริดาแทบร้องไห้ เขาล้างข้อมูลในโทรศัพท์ของเธอหมด ไม่เหลืออะไรเลย หญิงสาวหลับตา กัดริมฝีปาก จนเป็นเส้นตรง เธอไม่ทันเขาหรอก พูดไปก็เท่านั้น แต่เธอจะไม่จดทะเบียนสมรสกับเขาแน่นอน ยังไงก็ไม่จด จะทำยังไงไม่ให้เขารู้ว่าเธอมียาอยู่อีกเยอะ หญิงสาวนั่งนิ่งอยู่บนเตียงในมือถือโทรศัพท์ไว้ ก็แล้วแต่ละกัน อยากทำอะไรก็ทำเถอะ ดูหน้าตาของเขาเอาเรื่อง คืนนี้คงไม่ได้นอนดีหรอก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เธอไม่ได้อยู่กับเขา2 คืน 3 วัน กลับมาทำไมมีแต่เรื่อง แล้วทำไมเขาไม่ไปกับเธอล่ะ มาจับผิดอยู่ได้ บอกมาว่ายานี้กินตั้งแต่เมื่อไหร่ สิงหายังไม่หยุด เมื่อวานก่อนค่ะ เพิ่งซื้อวันที่พาพ่อไปหาหมอ ไว้ค่อยคุยกัน ตอนนี้ฉันขอคิดบัญชีกับเธอก่อน ฉันจะลงโทษเธอเรื่องที่ทำอะไรไม่ปรึกษา บัญชีอะไรคะ ถ้าคุณจะให้ฉันหาเงินมาให้ตอนนี้ ฉันยังไม่มีหรอกนะคะ ในบัญชีมีเงินไม่ถึงหมื่นเลย ไม่รู้จะขำหรือโมโหดี เป็นสิงหาเองที่ทำตัวไม่ถูก หน้าตาเด็กนี่ก็ซื่อเหลือเกิน เอาเป็นว่านอน นอนให้หลับนะปาริดา ก่อนที่ฉันจะมีเรื่องอื่นอีก หญิงสาวล้มตัวนอนอย่างว่าง่าย เธอตามอารมณ์เขาไม่ทัน และตอนนี้ก็ง่วงมากด้วย เพิ่งหลับไป เขาก็ปลุกขึ้นมาชวนทะเลาะ ไม่ต้องตั้งใจหลับ พอล้มตัวลงนอนหัวถึงหมอน ก็หลับสนิททันที ทำเอาคนข้างๆวุ่นวายใจ และเริ่มไม่พอใจกับการหลับง่ายของปริดา นี่หล่อนไม่กลัวเขาทำอะไรเลยหรือยังไง หลับลึกขนาดนั้น สิงหาถอนหายใจ ปาริดา26แล้ว แต่ไม่ประสีประสาเรื่องบนเตียงเลย เป็นเขาเองที่รู้สึกว่าตัวเอง เวลาที่อยู่ใกล้เด็กนี่ กลับควบคุมอารมณ์ไว้ไม่ค่อยได้ ปาลิดา เธอหลับแล้วจริงเหรอ คนที่ทนไม่ไหวก็คือเขา ก็ร่างที่นอนอยู่ใกล้กันมันยั่วยวนใจเขาเหลือเกิน คิดถึงจะตาย2 วันไม่ได้กอด ปาริดาไม่รู้หรอกว่าตัวเองพลิกตัวหันหน้ามานอนหนุนแขนเขา แขนเรียวกอดเขาไว้ เหมือนเขาเป็นหมอนข้าง ลมหายใจสม่ำเสมอของคนในอ้อมกอด ทำให้สิงหาไม่อยากกวน คงเหนื่อยจริง สุดท้ายเขาเองต้องข่มตาให้หลับ ปาลิดาแปลกใจที่อยู่ๆสร้อยสุดาติดต่อเธอกลับมา บอกว่ามีเรื่องด่วนและสำคัญมากจะคุยด้วย และไม่นานสร้อยสุดาก็มาปรากฏตัวที่บ้านของพี่ชาย พูดคุยอะไรบางอย่างกับสิงหาในห้องทำงานสักพัก ไม่นานก็ออกมาพบเธอที่ห้องนอนของสิงหา ทั้งสองคนออกไปคุยกันที่ระเบียงด้านนอก พี่สร้อยสุมีอะไรหรือเปล่าคะ ดูรีบร้อนจังเลย น้องลิดาตอบพี่มาก่อน ว่ามีพี่สาวชื่อปาน พี่ชายชื่อเปรมหรือเปล่า เสียงของสร้อยสุดาตื่นเต้น ใช่ค่ะ ทั้งสองคนเป็นพี่ชายและพี่สาวของลิดาเองมีอะไรหรือเปล่าคะ ปาลิดาตอบกลับพร้อมทำหน้างง รักคนตื่นเต้น คืองี้นะ พี่ไปทริปญี่ปุ่นมา รู้ไหมว่าพี่ไปเจอปาน แล้วลิดารู้ไหมว่า ปานเป็นเพื่อนสนิทของพี่เมื่อสมัยเรียนปริญญาตรี เขามีร้านอาหารอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหม บังเอิญพี่กับเพื่อนๆแวะไปกินอาหารร้านเขา เราเลยเจอกัน ว้าว จริงเหรอคะเนี่ย นี่ลิดาตื่นเต้นมากเลยนะคะ ปาริดาดีใจไม่นานจากนั้นเงียบไปตั้งใจฟังสร้อยสุดาพูดต่อ ลิดาอย่าไปโกรธปานกับพี่เปรมเลยนะ สองคนนั้นกำลังหาทางช่วยลิดาอยู่ ตอนนี้ครอบครัวของสามีปานยอมรับในตัวปานแล้ว ถึงกับมอบกิจการร้านอาหารญี่ปุ่นให้ดูแลทุกอย่าง จริงเหรอคะ ลิดาดีใจกับพี่ปานจังเลยค่ะ น้องลิดาอย่าว่าพี่ยุ่งเลยนะ ถึงพี่จะเป็นน้องพี่สิงห์ แต่พี่ก็ไม่ได้เห็นด้วยและเข้าข้างกับสิ่งที่พี่สิงห์ทำไปทุกอย่าง ลิดาเข้าใจค่ะ พี่ซอยสุไม่ต้องคิดมากนะคะ ลิดาไม่ว่าอะไรเลย เข้าใจทุกอย่างจริงๆ พี่ขอบใจนะที่เข้าใจ มาว่าเรื่องของเราต่อ พอพี่รู้ว่าปานเป็นพี่สาวลิดา เราสองคนคุยกันเรื่องครอบครัวที่ล้มละลาย รวมถึงเรื่องที่ลิดามาอยู่ที่นี่ด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะ สรุปว่าตอนนี้ปานกับพี่เปรมกำลังเก็บเงินเพื่อมาใช้หนี้พี่สิงห์ทั้งหมด และหลังจากนั้น ก็จะรับน้องลิดากลับไปอยู่บ้าน หรือบางที ปานอาจพาทุกคนไปอยู่ที่ญี่ปุ่น เพราะ ปานกำลังคิดว่าจะทำร้านอาหารไทย ปาลิดานั่งฟังด้วยความตื่นเต้น หญิงสาวน้ำตาคลอ เสียใจที่เคยน้อยใจพี่ทั้งสองคน แต่พอมารู้ว่าพี่ๆหายไปเพื่อทำงานหาเงินใช้หนี้ รู้แบบนี้ทำให้เธอดีใจมาก ลิดาดีใจมากเลยค่ะ พี่สร้อยสุมีเบอร์ของพี่ปานไหมคะ เพราะเบอร์เก่าลิดาติดต่อไม่ได้ เหมือนไม่ได้ใช้แล้ว สองสาวออกไปพูดคุยกันต่อที่ระเบียงดอกไม้ กระทั่งได้เวลาอาหารเย็น ทั้งคู่ยังคงมีเรื่องคุยกันไม่หยุด สิงหามาตามให้ทั้งคู่ลงไปกินข้าว สายตาเขาไม่ละไปจาก ปาลิดาเลย จะกินข้าวที่นี่กันไหม หรือจะลงไปกินที่ห้องอาหาร กินที่นี่ได้เหรอคะ พี่สิงห์ สร้อยสุดาแปลกใจอีกครั้งกับน้ำเสียงอบอุ่นและความใจดีของพี่ชาย ได้สิ หรือว่าไงปาลิดา ได้ค่ะ ตรงนี้ลมพัดผ่านยุงไม่เยอะ งั้นก็ตามนั้น เดี๋ยวฉันบอกแม่บ้านเอง ให้จัดอาหารขึ้นมาบนนี้ แต่อย่าดึกมากนักนะ พี่สิงห์ให้เวลาถึงกี่ทุ่มคะ3 ทุ่มพอไหม5 ทุ่มได้ไหมคะ สร้อยสุดาจะคุยอะไรกันนักหนา นี่พี่สงสัยแล้วนะว่าเธอเป็นเพื่อนกับพี่สาวเขา หรือเป็นเพื่อนกับเขากันแน่ ผู้หญิงนี่มีเรื่องคุยอะไรกันเยอะแยะไปหมด โอ้ยพี่สิงห์ก็คุยกับน้องลิดาแล้วสนุกนี่คะ สบายใจดีสร้อยชอบ ว่าไงปาริดา ไหวเหรอ เราอะ ได้ค่ะ ไหวอยู่ ขอบคุณมากนะคะ หญิงสาวยกมือไหว้เขา แปลกใจที่อยู่ๆเขาใจดี สร้อยสุดาอมยิ้ม นานแล้วที่เธอไม่ได้เห็นแววตาที่อ่อนโยน และน้ำเสียงที่อบอุ่นแบบนี้ของพี่ชาย พี่ชายเธออยู่กับปาริดา3 เดือนเอง เปลี่ยนไปมาก ไม่อยากจะคิดถึงวันที่ปานกับเปรมนำเงินทั้งหมดมาคืนพี่ชาย และรับตัวปาริดาคืน พี่สิงห์ของเธอจะเป็นยังไง ไม่อยากจะคิดเลย เรื่องใหญ่แน่นอน ระหว่างที่กินข้าวเย็น สิงหาเลือกที่จะนั่งข้างปาลิดา เขาชัดเจน แต่คนที่เขินหนักก็คือปาลิดา เธอไม่คุ้นกับการที่เขาคอยตักนู่นนี่ให้ต่อหน้าคนอื่น กินข้าวเสร็จเขานั่งต่อสักพัก และปล่อยให้สองสาวพูดคุยกัน พอใจที่ปาลิดาสดชื่นและดูมีความสุข ถึงแม้ภายในใจจะเริ่มไม่ค่อยสงบ แต่เขายังนิ่งเมื่ออยู่ต่อหน้าสองสาว สุดท้ายเขาก็แยกไป ไปสักทีนะพี่สิงห์ไม่รู้จะห่วงอะไรน้องลิดานักหนา พี่สร้อยสุว่ายังไงนะคะ เธอคิดว่าตัวเองได้ยินผิดเลยถามย้ำก็พี่สิงห์ไงห่วงน้องลิดาห่วงทำไมไม่ได้คุยกับคนอื่นสักหน่อย และพี่ก็เป็นน้องสาวแท้ๆปาลิดาไม่อยากเชื่อหูตัวเอง แต่คงจะจริงเขาไม่อยากให้เธอคุยกับใครหรอก คงไม่อยากให้ใครมารู้เรื่องสัญญาและข้อเสนอที่แปลกประหลาดของเขากับเธอ หลังจากนั้นไม่นานปาลิดามีโอกาสได้คุยกับพี่สาว รู้ว่าตั้งแต่ออกจากบ้านไป ทั้งสองครอบครัวลำบาก มีเจ้าหนี้ของที่บ้านตามทั้งคู่เพื่อขู่เอาเงิน ยิ่งรู้ว่าพี่ชายกับพี่สาวทุกข์ไม่น้อยกว่าเธอ ทำให้ปาลิดาสงสาร ดีใจที่พี่ทั้งสองคนไม่ได้ลืมครอบครัว อย่างที่เธอเคยเข้าใจผิด มาตลอด และดีใจยิ่งกว่าคือพี่ทั้งสองคนของเธอกำลังรวบรวมเงิน เหลืออีกไม่เยอะ ก็จะครบแล้ว พี่ปานเล่าว่าพี่เปรมกับครอบครัว หลังจากที่แต่งงาน ทำธุรกิจผิดพลาด ทำไมต้องมาขอเงินพ่อไปต่อยอดบ่อยๆ และยิ่งรู้ว่าตัวเองมีส่วนทำให้พ่อล้มละลาย ยิ่งละอายใจ ไม่กล้ากลับมาสู้หน้าครอบครัว แต่ตอนนี้ธุรกิจเริ่มที่จะดีขึ้น ทั้งสองคนสัญญากับเธอว่า จะพยายามหาเงินมาคืนเจ้าหนี้ให้ทันภายใน6 เดือนนี้ หญิงสาวมีความสุขมากกับข่าวดีที่ได้รับฟังจากพี่ชายและพี่สาว พี่เขยเธอ ที่เป็นญี่ปุ่นฝากมาบอกว่า ให้เธอไปทำงานด้วยกันที่ญี่ปุ่น หรือจะพาพ่อกับแม่ไปอยู่ด้วยกันก็ได้ เรื่องนี้สร้อยสุดายืนยันอีกเสียงว่าเป็นเรื่องจริง เหลือเวลาอีก3 เดือน เธออธิษฐานขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ถ้าพี่ชายกับพี่สาวเธอช่วยกันใช้หนี้ให้ครอบครัว บางทีพ่อเธออาจอาการดีขึ้นมาก็ได้ ความจริงพ่อเธอมีความรู้และความสามารถ แต่นั่นแหละ เธอไม่อยากให้ท่านทำธุรกิจอีกแล้ว อยากให้พักมากกว่า น้องลิดา พี่สิงห์มาโน่นแล้ว เรื่องที่เราคุยกัน ถ้าพี่สิงห์ไม่ถามก็ไม่ต้องเล่าก็ได้นะคะ ลิดาเข้าใจค่ะพี่สร้อยสุ แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่มาส่งข่าวเรื่องพี่ปาน เล็กน้อยน่าลิดาก็เหมือนน้องสาวพี่คนหนึ่งนั่นแหละ แต่ที่พี่ช่วยมากไม่ได้ เพราะพี่สิงห์ไม่เหมือนคนอื่น ลิดาเข้าใจค่ะ ซุบซิบอะไรกันสองคน แยกแยะกันไปพักผ่อนได้แล้ว แล้วนี่สร้อยสุดาจะกลับวันไหน สิงหาอยู่ในชุดพร้อมนอน เข้ามาหาสองสาวที่ระเบียง หน้าตาเขาเรียบเฉย ปาริดาสังเกตได้ หลังๆมาเธอเริ่มที่จะรับรู้อารมณ์ของเขาว่าประมาณไหน อาจเป็นเพราะเธอกับเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาก็ได้ โอ้ย พี่สิงห์คะ นี่ยังไม่ทันไรจะไล่น้องกลับแล้วเหรอคะเนี่ย ก็เธอไม่ชอบที่นี่ไม่ใช่เหรอ เมื่อก่อนก็ไม่เห็นค่อยมา ก็พี่สิงห์สั่งให้สร้อยมา พอหมดประโยชน์แล้วก็ไล่กันกลับแบบนี้ได้เหรอคะ ก็แล้วแต่เธอจะคิดแล้วกัน ไป ปาลิดา5 ทุ่มกว่าแล้ว ไปพักผ่อน สิงหาเข้ามาจูงมือเธอให้ลุกขึ้น สร้อยสุดามองตาค้าง ปาลิดาเองก็พูดอะไรไม่ออก จำต้องเดินตามเขากลับห้องของตัวเอง มีลางสังหรณ์ว่าเขามีความกังวลอะไรสักอย่าง คุณไม่สบายหรือเปล่าคะ ทำไม สนใจฉันด้วยเหรอ ถ้าไม่สบายเดี๋ยวฉันนวดให้ไหมคะ จะได้ผ่อนคลาย งั้นเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมานวดให้ เธอออกจากห้องน้ำมา สิงหาปิดไฟแล้วเหลือเพียงไฟที่หัวเตียง เขานอนหันหลังให้ คิดในใจว่าเขาต้องคิดอะไรในใจแน่นอน หรือเขาเคืองที่เธอคุยกับน้องสาวเขานาน ก็ไม่น่าใช่ เขาเป็นคนอนุญาตเองนี่นา หรือว่าเขารู้เรื่องพี่สาวกับพี่ชายเธอแล้ว นั่นสิ เขารู้ขนาดไหน ปริดารวบรวมสติ ขึ้นเตียงเบาๆ นั่งพับเพียบอยู่ใกล้ๆเขา คุณคะ ฉันนวดขมับให้นะคะ หญิงสาวค่อยๆพยุงหัวเขาขึ้นมาให้นอนหนุนหมอน แล้วเริ่มนวดขมับ ท้ายทอย เรื่อยลงมาถึงต้นคอและบ่าไหล่อย่างที่เขาชอบ สิงหาพอใจ สัมผัสจากปาริดานุ่มนวล เขารู้ ว่าหญิงสาวตั้งใจทำให้ เธอคุยอะไรกับสร้อยสุดาบ้าง ทำไมคุยกันนานจัง หลายเรื่องค่ะ เรื่องพี่ปานกับพี่เปรม ดูเธอดีใจมากเลยนะ ที่รู้ข่าวพี่สาวกับพี่ชาย ใช่ค่ะ ฉันกังวลใจมาก เพราะทั้งสองคนไม่ติดต่อกลับมา แถมช่วงแรกเขาไม่รับสายฉันเลย ขณะรู้ว่าพ่อป่วย ประจวบเหมาะกับพอบ้านเราล้มละลาย สองคนก็หายหน้าไปเลย เธอเคยโกรธเขาไหม ไม่โกรธค่ะ แค่น้อยใจ ฉันคิดมาตลอดว่าพี่ทั้งสองคนคงต้องมีเหตุผล ถึงได้ไม่ติดต่อกลับมา แต่ถึงพวกเขาอยู่ก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะ มีครอบครัวแล้วทั้งคู่ พ่อกับแม่รวมถึงฉันด้วย ไม่อยากให้ครอบครัวเขามีปัญหากัน รู้สึกว่าจะเป็นคนดีจังเลยนะ ก็เหลือฉันคนเดียวนี่ค่ะ พอที่จะช่วยพ่อกับแม่ได้ แล้วพี่ชายกับพี่สาวเธอเขาว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ บอกมาตามตรงนะ ปาลิดา อย่าให้ฉันต้องรู้เอง พี่ปานกับพี่เปรมบอกว่า จะพยายามเก็บเงินมาใช้หนี้คุณให้ครบค่ะ บอกให้ฉันอดทนรออีกสักหน่อย เมื่อบ่ายฉันโทรหาแม่ แม่บอกว่าพ่อพูดคุยได้มากขึ้น อาจเป็นเพราะเปลี่ยนโรงพยาบาล และได้ยินข่าวเรื่องพี่ปานกับพี่เปรมติดต่อมา ฉันขอบคุณมากนะคะ สำหรับเรื่องโรงพยาบาล พ่อดีขึ้นมากเลยค่ะ สิงหาไม่ได้ตอบอะไรเขานอนนิ่งๆสักพัก ก่อนที่จะบอกให้ปาริดาเลิกนวด หญิงสาวล้มตัวลงนอน เหมือนทุกคืนเธอหลับก่อนเขา